สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนู แล้วก็ขอสวัสดีท่านที่เข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง AKARA PAYAKORN คลิปนี้เป็นคลิปทำนายภาพรวมดวงชะตา 3 เดือนสุดท้ายปลายปี 2565 นะครับ ผมจะใช้โหราศาสตร์ไทยในการอ่านวิเคราะห์ดวงดาวต่างๆที่อยู่บนท้องฟ้าแล้วทำนายออกมาเป็นคำพยากรณ์จึงเน้นการทำนายเป็นลัคนาและราศีเป็นหลักนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปคำพยากรณ์ต่อไปด้วยนะครับ ลัคนาราศีธนูมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศีนะครับ ในช่วง3เดือนสุดท้ายจนถึงสิ้นปีดาวพฤหัสบดีโคจรในราศีมีนภายใต้ภพพันธุ ดาวพฤหัสบดีจะช่วยคุ้มครองดวงชะตาแก่ชาวราศีธนูทำให้เกิดโชคลาภและประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน และก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัว บางท่านมีเกณฑ์จะได้บ้านหรือที่ดิน อีกความหมายหนึ่งท่านที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการขายหรือให้เช่าหรือจำนองจะมีเงินที่ใช้หมุนเวียนเข้ามาดีนะครับ ช่วงเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนการงานของท่านจะมีความมั่นคงก้าวหน้า ท่านที่ทำงานทางด้านการค้าการขายเป็นตัวแทนนายหน้านักเขียนนักพูดหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาและคำพูดจะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากจะมีโอกาสที่ดีทางการงานเกิดขึ้น ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะได้งานใหญ่หรือได้โปรเจกต์ใหญ่ส่วนท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสจะถูกมอบหมายให้ทำงานมากขึ้นท่านใดที่ว่างงานจะมีโอกาสได้งานหยิบจับงานใดหรือสิ่งใดก็จะเกิดสิ่งดี ช่วงเดือนตุลาคมดาวอาทิตย์ทำมุมเล็งกับดาวพฤหัสบดีที่ราศีมีนท่านจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่หรือจะได้โชคจากผู้อาวุโส จะได้คบหาสมาคมกับผู้ใหญ่และคนดีมีความรู้ความสามารถหรืออาจหมายถึงท่านจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการเดินทางการติดต่อสื่อสารท่านใดที่ยังอยู่ในวัยเล่าเรียนศึกษาหรืออยู่ในช่วงศึกษาต่อจะมีผลการเรียนที่ดีจะได้องค์ความรู้ใหม่ๆมาพัฒนาตัวเอง บางท่านอาจจะได้เครื่องมือสื่อสารที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่หรือได้คอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ก็เป็นได้ ดาวเสาร์โคจรในราศีมังกรภายใต้ภพกดุมภะส่งผลให้ท่านมีความมุ่งมั่นในการหารายได้การสร้างหลักปักฐานบางท่านจะต้องมีภาระในการจัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์หรือมีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองที่กว่าจะได้มาก็จะต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ราหูโคจรในราศีเมษภายใต้ภพปุตตะ ท่านอาจมีความคิดริเริ่มใหม่ๆในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นอยากจะออกไปท่องเที่ยวในสถานที่แปลกใหม่ ไปสังสรรค์หาความสุขสนุกสนาน บางท่านที่มีบุตรบริวาร ก็อาจจะหมดเงินไปกับเรื่องของบุตรบริวารและสัตว์เลี้ยง หรือท่านก็อาจจะใช้เงินไปกับที่อยู่อาศัยก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ช่วงเดือนสุดท้ายของปี พยายามอยู่ในศีลในธรรมนะครับ อย่าทำอะไรที่เป็นการเสี่ยงหรือเกี่ยวข้องกับอบายมุขและให้งดเว้นการเซ็นเอกสารค้ำประกันทางการเงิน และก็หลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง รวมถึงอย่าให้ใครยืมเงินด้วยนะครับ เพราะมีโอกาสจะเกิดหนี้สูญและมีปัญหาตามมาภายหลังได้ครับ ก่อนจบคำทำนายในคลิปนี้ ก็ขอความเมตตาจากท่านผู้ชม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีธนู จงประสบแต่ความโชคดีมีชัย คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ